กลับมาตามเรื่องรัฐครับและนี่คือช่วงร้องทุกข์จากทางบ้านนะครับได้หมดนะทั้งจดหมายนะครับอีเมลนะฮะข้อความเสียงส่งมาได้ครับเราก็จะพร้อมที่จะเอามาให้แม่แดงตอบทุกปัญหานะครับ
ค่ะสำหรับเรื่องแรกของเราค่ะ
วันนี้ครับ
เป็นเรื่องที่มีชื่อว่าคนกลางนั่นเองนะคะแม่แดง
คนกลาง
ใช่ค่ะ คนกลางค่ะ จากคุณจอมนะคะ
อืม
สวัสดีครับคุณระเบียบรัตน์ผมชื่อจอมครับ ตัวผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกครับ
ครับ
แล้วเขียนมาทำไมนะ
อ้าว
เอาคนกลางไงลูก
คะ <laughs> อ๋อค่ะแต่ว่าปัญหาอยู่ที่เพื่อนครับ
เอาคนกลาง แซนด์วิชแซนด์วิช
เพื่อน
ว้าว
อ๋อ
โอ้
เพื่อนผมทะเลาะกันแล้วก็แบ่งกันเป็นสองก๊กเป็นกลุ่มนะครับเนื่องจากผมเป็นคนกลางที่เข้าได้กับคนทุกกลุ่ม
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ผมรู้สึกลำบากใจมากทั้งที่ทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็เคยเป็นเพื่อนที่คบแล้วก็สนิทกันมาก่อน
อ่า
ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงครับ
อืม
ช่วยแนะนำผมทีครับขอบคุณครับ แต่เขาไม่ได้บอกมานะคะว่าทะเลาะอะไรกัน
ค่ะ ก็ความรักเพื่อนเนาะความรักเพื่อนมันต้องให้วันเวลาแล้วมั้งแม่แดงว่านะอยู่ดีๆมันกำลังแรงกันอยู่เนี่ยจะบอกว่ามึงดีกันคงดียากอะเหมือนปรองดองอย่างเงี้ยลูก
โอ้ครับ
ขณะที่กำลังชักมีดจะฟันกันอยู่ข้างหลังเนี่ยบอกปรองดองนะปรองดองนะมันก็ไม่ปรองดองแล้วมันแสดงออกมาทั้งสีหน้าทั้งกิริยาทั้งคำพูดทั้งการกระทำเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในกลุ่มของเพื่อนเนี่ยเรามีความรักเพื่อนเนี่ยแม่แดงคิดว่า
ค่ะ
ถึงวันสำคัญสมมุตินะมันขึ้นปีใหม่ อาจจะมีอะไร อะไรที่ทำให้เซอร์ไพรส์กันอ่ะ อาจจะทำให้ทุกคนอยู่ตรงนั้นหัวเราะกันหรืออาจจะเอาภาพเก่าๆของคนสองคนที่มันทะเลาะกันเนี่ยมาขึ้นจออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ให้เห็นว่าเอ๊ะสองคนเนี่ยมันก็เคยรักกันนะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้แม่แดงคิดว่ามันน่าจะเป็นกลยุทธ์ของการที่จะเชื่อมอ่ะเชื่อมให้นึกถึงความสัมพันธ์
คิดถึงความหลังครั้งเก่า
คิดถึงความหลังที่เพื่อนอ่ะเคยรักกัน ถ้ามันเชื่อมกันไม่ได้จริงๆก็ต้องปล่อยทางใครทางมันก็แม่แดงคิดว่าความเป็นเพื่อนยังไงมันก็น่าจะคุยกันได้นะ
ค่ะ
ให้ตัดสิ่งที่เป็น อคติออกไปลูกนะคะมนุษย์เราบางครั้งคิดผิดบางครั้งก็คิดถูกแต่มาถึงณวันหนึ่งวัยก็ให้เวลาก็ให้แล้วเราทำไมจะต้องไปทิ้งความสัมพันธ์ที่ดีที่เคยมีต่อกันมันอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันน่ะ
จริงๆก็เป็นเพื่อนเราทั้งสองฝ่ายแต่ว่าบางทีแบบถ้าถามว่าไม่ใช่เรื่องของเราหรือเปล่ามันก็ไม่เชิงถูกไหมฮะ
มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะลูกเพื่อนเราทั้งคู่
เพราะมันเป็นเพื่อนเรา แต่เราจะรู้สึกว่าทุกครั้งที่ถ้าเจอถ้าอยู่ด้วยกันอะสมมติว่าหนึ่งสองแล้วเราอยู่ด้วยเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
นั่นแหละมันจะรู้สึก ตะขิดตะขิดตะขุดตะขิดตะขิดแข็งใจแล้วแบบว่าแบบเออมันเอาตะขิดตะขวงใจเออมันไม่คุยกันอะไรอย่าง
ตะขิดตะขวงใจ
อ่
เงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหงุดหงิดละ
าอ่า ทั้งที่เคยรักกันแล้วก็ปั้นปึกใส่กัน
อืม
ครับ
เหมือนคนไม่รู้จักกันแม่แดงว่าสูตรอันนี้มันน่าจะใช้ได้คือ
ค่ะ
เอาไมตรีแลกได้
ครับ
นะคะเอาความรักเป็นตัวนำเพราะเรารักกันอะเรารักกันเพื่อนกันเรารักกันอย่าไปโกรธกันเลย
ครับ
ค่ะ
อ่ะมาเรื่องต่อมาเลยดีกว่านะครับ
เรื่องต่อมาชื่อเรื่องนะคะว่าไม่กล้าบอกนั่นเองค่ะ
วงเล็บเธอด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่มีวงเล็บนะคะคุณ สวัสดีค่ะคุณระเบียบรัตน์นะคะหนูชื่อการ์ตูนค่ะอายุ17ปี
น้องการ์ตูน
เรียนอยู่ชั้นม.6 ค่ะ
ม .6
หนูมีเรื่องที่อึดอัดใจอย่างมากมาปรึกษาคุณป้าแดงนะคะหนูเป็นกระเทยค่ะแต่หนูเนี่ยไม่ได้ออกสาวมากนะคะสิ่งหนูอึดอัดมากเลยก็คือเรื่องครอบครัวค่ะคุณ
อ้าว
ค่ะ
พ่อหนูเป็นทหารคุณแม่เป็นแม่บ้านหนูไม่รู้ว่าท่านทั้งสองว่าอย่างไรว่าหนูเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
เวลาหนูอยู่บ้านหนูไม่เคยแสดงออกว่าเป็นกระเทยให้ท่านทั้งสองรู้ค่ะ
อืม อืมอืม
แต่หนูคิดว่าวันหนึ่งพวกท่านก็คงจะรู้คุณป้าแดงมีวิธีดีๆที่จะให้หนูช่วยอธิบายให้กับคุณพ่อคุณแม่เข้าใจบ้างได้ไหมคะ
อืม
จากน้องการ์ตูนค่ะ
เอาแม่แดงจะพูดให้ฟังนะแม่แดงเจอเคสที่เจอ กับเราเลย พ่อเป็นผู้พิพากษา
ค่ะ
ครับ
แม่เป็นแม่บ้าน
โอ้โหพ่อผู้ภาษาเลยนะฮะ
ค่ะผู้พิพากษาเลย
อ๋อ
ลูก เป็นกระเทย
ครับ
เป็นกระเทย เสร็จแล้วพ่อเนี่ยรับไม่ได้เลย
เปิดตัวไปแล้วเหรอฮะ
รับไม่ได้ รับไม่ได้เลยลูก
อ๋อพ่อรู้แล้ว
พ่อรับไม่ได้
อ๋อรับไม่ได้ครับ
พ่อรับไม่ได้พ่อรับไม่ได้ เสร็จแล้วเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งวันที่เขารับปริญญา
ค่ะน้องคนนี้รับปริญญา
รับปริญญา เขาไปกราบพ่อ บอกหนูเป็นของหนูแบบนี้
เออ
หนูอยากให้พ่อยอมรับหนูที่ความสามารถ นะพ่อก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีปัญญาชนอ่ะ
เออ
มีสมองอ่ะ
โอ้ผู้พิพากษาอะ
แล้วเขาก็คืนนั้นอ่ะเขาใส่ชุดผู้หญิงแต่งฉลองปริญญาเลย
โอ้
แต่ด้วยความรักลูก
ครับ
แล้วณเวลานี้นะคะพ่อมีความสุขมากและภูมิใจในตัวลูกคนนี้มากเพราะลูกพ่อเป็นคนเก่งมากแล้วลูกพ่อไม่เคยทำอะไรเสื่อมเสียเลย
ค่ะ
อ๋อ
ไอ้น้
น้อง
น้อง
องการ์ตูน
การ์ตูน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
จะแนะนำน้องไงดีฮะ
แม่แดงก็จะให้เขารู้อ่ะ ให้พ่อแม่รู้อ่ะ
เข้าไปบอก
ก็ไม่ต้องบอกแหละค่ะก็ทำอะไรให้พ่อแม่รู้ว่าฉันเป็นลูกสาวอ่ะ
อ๋อ
คุณพ่อขาเหนื่อยไหมคะ
ครับ
อืม
บ้าง เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้บ้างหาข้าวหาปลากินเพราะว่าน้องๆที่เป็นลูกสาวเนี่ยเขาน่ารักนะเขา
ค่ะ
ครับ
ช่างประจบประแจงนะ
มีความสามารถเยอะ
ถ้าเป็นไอ้ลูกชายไอ้ที่โตขึ้นหน่อยมันไม่สนหรอกเนี่ยลูกสาวเนี่ยจะดูแลพ่อแม่
ค่ะ
ขอให้เขาเป็นคนดีนะ
อืม
เขาเป็นคนดีเขามีหน้าที่การงานเขาเรียนหนังสือเขาไม่ทำให้เราเสื่อมเสีย
ครับ ครับ
แม่แดงคิดว่าต้องยอมรับนะ
อืม
ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ดูรายการของเรานะคะอย่าไป
ค่ะ
สร้างสิ่งที่เจ็บปวดให้ลูกเลยลูกนั้นทุกข์จากใครทุกข์จากพ่อแม่ทำให้ทุกข์นะ
ครับ
คนอื่นไม่ยอมรับเนี่ยเขาไม่สนอยู่แล้วแต่ถ้าพ่อแม่ไม่ยอมรับเนี่ยนะโอ้โหมันเจ็บมากเลยนะ
เจ็บปวดยิ่งกว่า
ครับ
ค่ะมาปิดท้ายกัน
ขอเป็นกำลังใจให้การ์ตูนนะลูก
<laughs> ได้ค่ะแม่แดงค่ะปิดท้ายกันที่คลิปเสียงของเรานั่นเองนะคะ แฟนกลับไปคุยกับแฟนเก่าค่ะส่งมาปรึกษานะคะเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะ
อือฮึ
สวัสดีครับคุณระเบียบรัตน์ผมชื่อเก่งครับผมมีปัญหาคือแฟนผม
สวัสดีค่ะ
ชอบแอบไปคุยกับแฟนเก่าของเขา ตอนแรกๆ ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่พอหลังๆเริ่มคุยแบบลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ผมกลัวว่า แฟนของผมเขาจะกลับไปคบกับแฟนเก่าหรือเปล่าผมควรทำยังไงดีครับ ขอคำปรึกษาหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
โอ้โห
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เสียงดูทุกข์มากเลยนะ
น้ำเสียงก็เศร้านะ
เศร้ามากครับ
ค่ะ
ค่ะคือนานๆจะเจอผู้ชายเศร้าและรักจริงนะคะ
<laughs>
ค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นตัวแทนของผู้ชายดีๆที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะการที่
โอ้ โห
แฟนเขาไปคุยกับแฟนเก่า
แฟนของน้องไม่รู้ชื่ออะไรเมื่อกี้จำ
น้องเก่ง
น้องเก่งนะลูก
เก่งเก่งค่ะ
การที่น้องแฟนน้องเก่งเนี่ยไปพูดคุยกับแฟนเก่านะคะน้องเก่งคะแม่แดงอยากจะบอกน้องเก่งนะ ให้น้องเก่งให้เกียรติแฟนเราด้วย
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าเขาคุยกันเนี่ยเขาจะทำแต่เรื่องชั่วเขาอาจจะลงทุนเขาอาจจะทำอะไรที่เป็นธุรกิจเกี่ยวข้องหรือหน้าที่การงานกัน
ครับ
นะคะถ้าน้องเก่งเป็นคนที่ มีความดีงามพอเนี่ยนะคะไม่มีวันที่เขาจะเปลี่ยนแปลงแต่สูตรของแม่แดงนั้นถ้าเจอผัวเฮงซวยเจอแฟนเฮงซวยเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะคะ ทีนี้น้องเก่งต้องหันมาดูตัวเองด้วยว่าน้องเก่งเนี่ยทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะเวลาที่อยู่ด้วยกันน้องเก่งให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงรักคุณ เป็นแฟนคุณอยู่ข้างๆคุณหรือเปล่า ทะเบียนสมรสใบเดียวหรือการเข้าสู่ประเพณีตัวนั้นมันเป็นเรื่องของการยอมรับของพ่อแม่ของพี่น้องนะคะแต่ขณะที่คุณบอกว่าคุณเป็นแฟนคุณใช้ชีวิตด้วยกันแบบผัวเมียเนี่ยคุณได้ให้เกียรติคุณได้ให้เวลาคุณได้ให้ความอบอุ่นคุณให้สิ่งดีๆกับเขาหรือเปล่าถ้าณวันหนึ่งเขาไปเจอแฟนเก่าแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วเขาคิดว่า ถ่านไฟเก่ามันจะคู่เพราะว่าความเลวที่เขาเจอกับคุณนะคะแต่ถ้าคุณมีความดีที่หลงเหลืออยู่เขาก็จะรีบกลับ
ค่ะ
เขาไม่ประพฤติชั่วแน่นอนนะคะแต่ถ้าคุณสูญเสียเขาไปคุณก็ต้องคุยกันก่อนจากกันให้เข้าใจ ว่าเราจะคบกันเป็นเพื่อนสักวันหนึ่งถ่านไฟเก่าก็อาจจะหวนกลับคืนมาก็ได้ใครจะไปรู้นี่แม่แดงพูดกลางๆโดยไม่ได้รู้ว่าสถานการณ์ระหว่างคุณเป็นอย่างไรการที่เราฟังปัญหาหน้าเดียวเนี่ยเราฟังด้านเดียวบอ
ครับ
ค่ะ
กว่าแฟนเก่าแฟนไปคุยกับแฟนเก่าผมกลัวจะสูญเสียเข้าไปแต่ทีนี้คุณต้องย้อนกลับมามองดูตัวดูละครต้องย้อนดูตัวว่าตัวเรา
เป็นยังไง
เป็นอย่างไร เป็นผู้ชาย แต่คำว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่าเป็นสุภาพบุรุษจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ให้เกียรติเขาไหมเอาเปรียบเขาไหม นะเอาเปรียบเขาไหมเห็นแก่ตัวไหมไอ้ฟันเหม็นขี้เต่าเหม็นนะเขาก็ทนคุณมาได้แล้วล่ะแต่ว่าลึกๆในหัวใจเนี่ย คุณมีน้ำใจหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
น้ำใจสำคัญ ความรักไม่ยากตอนเสาะแสวงหาแต่ยากตอนที่จะรักษาให้มันอยู่ยั้งยืนยงนะคะไอ้ตรงนี้ต่างหากล่ะ
ครับ
ค่ะ
สบายใจได้ถ้าคุณคิดว่าคุณดีพอนะ
แต่ว่าสำหรับผมแล้ว
อืม
คิดว่าสูญเสีย
ผมเคยเจอเหตุการณ์ที่
สูญเสีย
สูญเสียครับสูญเสียครับ
ทั้งที่เราเป็นคนดี ทั้งที่เราเป็นคนดี
ครับ เคยเจอเหตุการณ์
โอ้ พูดได้ไม่เต็มปากนะคะแม่แดง
เคยเจอเหตุการณ์ครับคือตอนนั้น
เหรอพูดเต็มปากหน่อยลูกพูดเต็มปากหน่อย
ครับผม
เอาหน่อย
เคยเจอเหตุการณ์ที่อันนี้ย้อนเท้า
อันนี้อะไรลูกครับบาเซีย
ไม่ใช่ครับโอ้ย
อะไร
คือย้อนกลับไปคือตอนนั้นผมตอนเรียนอยู่ที่ศิลปากรครับก็มีแฟนอยู่คนหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วแฟนผมเลิกไปเลิกผมไปคือไม่ได้เป็นแฟนกันเพราะว่า เอาเล่าใหม่เล่าใหม่คือ ผู้หญิงคนหนึ่ง เคยกิ๊กกับผม แล้วเขาไม่มีแฟนเป็น เด็กคณะเขาเองแล้วเขาเลิกกัน เลิกกันเสร็จปุ๊บเวลาผ่านไป2 ปีเขาเลิกกันเขามาหาผมกลับมาหาผม
อืม ย้อนกลับมาหาเรา
กลับมาหาเรา
อืม
3 เดือนคบเป็นแฟนกันมีความสุขมาก
อ่า
จนวันหนึ่ง
ไอหมอนั่นกลับมาอีก
ผมไปเจอเขา นั่งคุยกัน
อ่า
นั่งคุยกันแล้วผมก็คิดในใจว่า ปล่อยเถอะไว้ใจ
อ่าอ่าอ่า
ให้เขาคงคุยอะไรกันแหละ
อ่าอ่าอ่า
ครับเย็นนั้นเองผู้หญิงก็เรียกผมไปหลังมหาลัยแล้วก็บอกว่าผ้ากุ้ง
อ่า เราเลิกกันนะ
เราเลิกกันเถอะเราจะกลับไปคบกับแฟนเก่า
อ่าก็ไปดีไปดีเถอะนะพี่ขออวยพรให้น้องไปดี
ครับ เหตุการณ์นี้มันคืออะไรครับแม่แดงครับ
มันตั้งแต่เริ่มต้นไงคะแม่แดงเริ่มต้นคุณสถานะแค่กิ๊กเนี่ยเขาไม่ได้รักคุณอะเก็ตไหมถ้าเขารักคุณเขาต้องให้สถานะคุณเป็นแฟนแต่แรก
อ่า อ่า คือแม่แดงจะบอกนะผู้หญิงเนี่ยรักผู้ชายที่เขารักนะ
ค่ะ
มันเป็น puppy love
คือมันจะลำดับเป็นรักชอบอย่างเงี้ยเนาะ
มัน puppy love อะลูก มัน puppy love อะ
ค่ะ
มันความรักครั้งแรกมันไม่ลืมนะ มันไม่ลืมทีนี้เราเหมือนทางผ่านอะ
ใช่
มันทางผ่านเพราะฉะนั้นเราใจง่ายเองขาอ่อนให้เขาเห็นง่ายๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเจ็บปวดนิดหน่อย โอ้ยเจ็บปวดไม่นานหรอกผู้ชายอะ
ครับผม
แล้วเขาหายไป2 ปียัง standby รอ
standby
แล้วก็เขาก็กลับมา
รอกลับมา
โดนปั่นหัว
อ่า
แล้วก็จากไปอีก
ครับ จริงใจครับ
จริงใจ
จริงใจครับ
ก็ดีนะแม่แดงว่าก็เขาพูดตรงๆเขาไม่หลอกเราอะ
ค่ะ
ครับดีครับดีครับดีครับ
เออก็ดีแล้วร้องไห้ไหมตอนนั้น
ลองครับ
เหรอ
อกหักเลยครับตอนนั้นกินข้าวไม่ลง7
เหรอ
วันแม่ทักเลยที่โต๊ะอาหารแม่ทักเลย
ผู้ชายร้องไห้เป็นเหรอ
ผมร้องเป็นนะไม่ได้
เหรอ โอ้ยเป็นหนึ่งเศร้าอยู่เสียงแล้วนะ
ครับเอาเป็นว่าครับเป็นช่วงหน้าเลยดิเอ้ยยังไม่ถึงช่วงหน้าถึงข่าวเลยเอ้ยช่วงหน้าแล้ว
ถ้าดูอยู่ขอให้รู้ใจผ้ากุ้งเลยนะว่าตอนนี้ผ้ากุ้งไม่สนผ้ากุ้งมีคนที่ผ้ากุ้งรักอยู่แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมเศร้าครับตอนนี้ไม่ได้ผมเศร้าผมเศร้าอยู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเศร้ากันต่อนะครับผม
เดี๋ยว
ไม่ใช่ชี้ช่องกฎหมายน่ารู้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอบคุณแม่แดงมากๆเลยนะ
ครับ
หมดเวลาแล้วใช่ไหมลูกค่ะ
คะที่มา ใช่แล้วค่ะไขข้อปัญหาให้กับคุณผู้ชมมันเองนะคะขอบคุณแม่แดงมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวครับชี้ช่องกฎหมายน่ารู้